สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ช่องโปโลไฮโซนะครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้วนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์มีปัญหานะครับ โทรศัพท์หน้าจอรวนนะครับ เกิดเป็นไฟกระพริบหน้าจอนะครับ ก็เลยไปถามราคาหน้าจอว่าจะเปลี่ยนหน้าจอใหม่นะ ไปถามราคาอยู่ที่ร้านนะ เท่าไหร่รู้ไหม เอ่อ รุ่นที่ผมใช้นี่มันเป็นรุ่น เอ่อ เอส เก้า Plus นะครับ ใช้ของแพงนะครับ อะไรก็แพง เอ่อ ราคาอยู่ที่ซื้อเครื่องใหม่ได้เลยนะ ราคาหน้าจอนี้ซื้อเครื่องแบบ เอ่อ เครื่องใหม่เลยได้เลย เอ่อ ดีๆเลยหนึ่งเครื่องเลยอะ ราคา ห้าพันห้า ครับ แต่ถ้า นี่นี่ตอนไหน เออ ใส่ไว้เลยก็ได้ แต่อ่านจะพอใส่ด้วยอ่าน คุณสุขครับ คุณสุข เพิ่งมา ก็หยุด เอ่อ พักผ่อนไปเป็นเดือนเลยนะ ไป กลับไปชาร์จแบต กลับไปพักผ่อนนะ กลับไปทำงานช่วยคนที่บ้านนะ ก็หลังจากนี้ก็มาทำหน้าที่ต่อนะครับ เก็บตังค์จะไปขอเมีย ไม่รู้ว่าเมียอยู่ไหน ยังไม่เจอ นะครับ อันนี้ ต้นนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นต้น เอ่อ ที่เขามาขอหวยนะ ผ้าแดงๆนี่คือผ้าที่ผม เอ่อ ไล่นกนะ นะครับ นกอันนี้มัน เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ คือใบที่มันหล่นอยู่ข้างล่างนะครับ มันไม่ใช่หน้านี้มันไม่น่าจะหล่นใช่ไหม แต่ว่านก เขาเรียกว่านกอะไรเนี่ยเหลืองๆเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ย มันมาจิกใบ เอ่อใบต้นไทรนะครับ หมดเลยนะครับแล้วมันก็มาทำรังใส่ คือผมปลูกต้นเนี้ยเพื่อผมจะให้มันเป็น เอ่อเป็นร่มนะครับเป็นร่มให้กับม้านะครับช่วงเช้า แต่ว่า มันก็มาจิกเล่นจนใบจนหมดเลยนะครับแล้วทีนี้ต้นไม้มันก็ไม่โตนะครับ ต้นนี้นะครับปลูก ปลูกก่อนต้นนี้อีกนะครับอยากให้ดูเห็นไหม แต่ต้นเนี้ยมันโดนทุกปีนะครับ โดนนก จิกเล่นทุกปีมันก็เลยไม่โตนะครับ แต่ต้นข้างๆเห็นไหมครับ อันนี้ก็จิกแต่ว่าเพิ่งจิกปีนี้นะปีที่แล้วไม่ได้จิก เนี่ยเห็นไหมมันก็โต แต่อันเนี้ย มันไม่โตครับ ผมก็เลยต้องเอาผ้าแดงมา มาพันไว้นะครับ คิดว่ามันจะหนีมันไม่หนีนะครับ มันไม่หนี ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับ อยากจะเอาหนังกระติกมายิงนะครับแต่ก็สงสารนะครับก็เลยหาวิธีไล่ ใครมีวิธีไล่นกตัวนี้บ้างครับคอมเมนต์มาหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะ ทำตามนะครับเพราะว่าผมอยากจะไล่มันไปเหลือเกิน นะครับ แล้วมันก็คือนกอะไรนะครับใครรู้ก็ คอมเมนต์มาได้ครับ เช้าๆนะครับก็เตรียมม้าออกไปทอดนะครับ ช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยมีกิจกรรมนะครับฝนตกตลอดนะครับทุกวัน นะครับ ถ้าไม่ตกก็ต้อง เอ่อมีกิจกรรมตลอดแล้วก็ เอ่อ ม้าก็ต้อง ออกไปวิ่งปกตินะครับ <coughs>
ฮะ โจะเดินใจไปใช่ก็ได้ซิเรล่า
ฮะ
ใช่ซิเรล่าคุมก็ได้โจะเลยโจะเลย หลอกโจะ
เดี๋ยวไปดูป้อมกันนะป้อมพูดอะไรเมื่อกี้ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ เจาะตัวป้อม โอ้ เอาใส่ไม้ใส่ไม้ จะปลดไม้เลย <coughs> ปลดไม้เลย
ก็นั่นแหละ
อันตกอัปปังอัน เอาปลด ปลดปลดคุมปลดคุม พลิกพลิกไปเลยพลิกคืน หมุนหมุนเนี่ยหอมหมุนเอันอันพลิกอะไรหมุน
มันเออคือกันไง
นี่นายหมุนนี่เออหมุนนะจ๊ะนั่นละ ใส่บัดนี่ ใส่เลยหมุนละถึกละ ใส่เลย เออ นั่นละ
ไปกลับมา
ก็เอาเถอะลันเตก็ได้ ผมเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาถือถือเอาถ่าย คือสิพลิกออนนะ ถ่ายนี่ถ่ายนี่ จับกล้องเหรอ มันหมุนตั้งหลายรอบเลยนะ
ไปงองๆอยู่คนเดียว จะเจออะไรอีก
บ่นเลยเด็กฮะ
ราน
เอา โอเค ก็เดี๋ยวไปทอดม้าก่อนนะครับ สวัสดีครับ